ก็ต in no? on, ิ้นเต้นแหงพี่น้องเนาะก็จะมาปืดกล้องแล้วพี่น้องจะเป็นกล้องอีกอย่างเขาจะไปติดตามน้ำกันเนาะแกะกล้องตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะขอโอ้ยตินเต้นแหงเนาะก็ตินเต้นแหงพี่น้องเนาะก็จะมาปืดกล้องแล้วพี่น้องจะเป็นกล้องอีกอย่างเขาจะไปติดตามน้ำกันเนาะ กลับทักไทยสบายดีพี่น้องเอฟซีธนาโมสคูสุคนน้อยยินดีต้อนรับเข้าสู่องของโคอลาดาสินเก่าสินเคยเนาะทักไทยสบายดีเอฟซีฟังเราฟังไทยแล้วก็ทัว่วประเทศทั่วโลกที่กำลังติดต,ตามรับชมส่สงของครคในตอนนี้เนาะพี่น้องคลิปนี้เนาะครคจะมาพาพี่น้องเอฟซีเนาะมาแกะกล่องเนาะเป็นกล่องปิซนาทีเศร้าเวียงจันทรงมาห้าคู่โอเนาะพี่น้องคือแบบอ่าเศร้าน้อยหรือว่าเศร้านุ่มคำเนาะอยู่แควงเวียงจันเนาะอยู่อ่า อยู่พักกลางคุณเลยเนาะพี่น้องเพิ่นอ่าส่งมาให้โคเนาะซึ่งโคครับอ่าเศร้าน้อยนี่รู้จักกันทางออนไลน์พี่น้องเนาะตอนน้ำอิดก่อนจะรู้จักลาวเนาะพี่น้องแล้วก็อ่าเขาจะมาแกะกล่องตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะขอฝากเนาะกดติดตามเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนงวดเลยโคเดเนาะพี่น้องก่อนที่เขาจะมาแกะกล่องปริศนาตัวนี้เนาะอ่าโคจะมาว่าน้อยหนึ่งอ่าเป็นอย่างเขาจึงรู้จักอ่ากับเศร้าน้อยเนาะเดี๋ยวโคจะให้เบิ่งอ่าหูเศร้าน้อยพี่เนาะอันนี้เป็นหูเศร้าน้อยเนาะ ทือว่าเศร้านู่ํานั่นเองที่ว่าคุโอกับอ่าฮุบตัวนี้มันฮุบคุออโอกับเศร้าน่อยเห็นกันมือทําอิดแมนมือทำอิด,ออดครั้งทําอิดเนาะยูงงานอ่าฮับตําแหน่งอ่าผู้ที่ว่าอ่าได้ตําแหน่งเนาะข้าเจ้าเข้าบริษัทเดอะวินเนอร์สตาร์เนาะคือคุอโได้ไปเที่ยวเมืองไทยนะพี่น้องคือแบบได้เห็นทะเลพัทยาครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องคือคือย้อนตัวนี้แหละพี่น้องเนาะ ย้อนโครพียวอดิเลยเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยเนาะพี่นอ้องคืออ่าได้ไปเที่ยวฮันตอนที่ไปเวียงเนาะแล้วก็บ่กเคยไปเวียงจากเถื่อเป็นคนล่าแต่บ่เคยเห็นเบียงจันหรือว่านครหลวงเวียงจันจากเถื่อก็เห็นกันยนตัวนี้เนาะเป็นอ่าสินค้าของคนไทยเนาะพี่นอ้องแต่ว่าผลิตมาจากประเทศเกาหลีอ่าเพิ่นเปิดบริษัทก็ได้หลายปีแล้วเนาะพี่นอ้องแล้วก็หกากับมาฮู้ปีอ0พัน สาวโซ่งเนาะอ่าก้อนที่ควอจะหูและะ้วก็เ็นยูเฟย์อะไรและะ้วก็มีอ่าคนแนะนาเดชนะเพราะว่าคขอโอตอนนั้นเนาะเจ็บกับเพาะเพราะว่าตอนนั้นตอนโซ่นเนาะเป็นขวอซาสมัครและะ้วก็คือว่าอะไรพี่นอ้องอดแดงก็คิดหลายไมเกนอย่างไลยๆอย่างและะ้วก็เกิดเป็นอ่าลูกกับเพาะเดชเพราะว่าโบกินเข้าเนาะแบบคือแบบ คิดลายแล้วก็บ่อยากเฮ็ดให้เฮาบ่อยากกินข้าวหั่นน่ะแล้วก็กินก็เนาะบางเทื่อกัเงินย่างกัเฮ็ดเรียกลายได้กอ่ะฮับเครื่องอยู่ห้านไปคายอยู่ตลาดบางเทื่อก็ตื่น1:00น2:00นสองโม่ะเนาะอ่าตอนเช้าได้เนาะพี่น้องจ0 0น2:00นีโซงอ่ะแล้วก็ไปคายไปนั่งคายอยู่ตลาดแล้วก็5:00นก็กลับไปหอพักแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนสินะเนาะแล้วก็โกมาเว้าวโตเนาะก่อนที่สิมาฮู้จักกับอ่าเศร้านอยเนาะหรือว่านูคคำนี่กั หู้จักทางออนไลน์ล่ะโคกับส่วนลาวมาเฮ็ดตัวนี้น้ำเนาะอ่าหู้จักทางเฟสนี่แหละแล้วก็หู้แล้วให้ซาโนยเปิดบินเนาะซาโนยกับเปิดบินน้ำโคตอวนี้โคกับเปิดบินทะเลแล้วก็อ่าแล้วก็ซื้อปูไปเวียมไปเหียนหู้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ไปหับไปเบืองเขาเจ้าจหับตำแหน่งเลยเนาะไปยินดีน้ำเขาเจ้าที่เขาเจ้าจหับตำแหน่งที่ว่าแบบแล้วก็บริษัทเขาคลายบรรลุปเป้าอะนะ แล้วก็ไปหูจักกับเศร้าน้อยแล้วก็บริแต่ไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวทะเลพัทยาครั้งแรกในชีวิตคือแบบตื่นเต้นแหงเนาะได้ไปเที่ยวประเทศไทยนะเนาะแล้วก็ไปได้ไปเห็นนายไล่บนแล้วก็ได้ไปเห็ุบุญเนาะแล้วก็ไปนอนยุงแฮมเจ็ดสันแปดสันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยนอนยุงแฮมเจ็ดสันเปดสันจ้ากเถื่อแล้วก็บัินี้ โคแนะนํำเศร้าน้อยแล้วบัดนี้เศร้าน้อยมันแนะนำโคออกคืนแล้วก็เพื่อนนันซื้อมาให้โคเนาะแล้วก็มีไายางเดะแด่แต่โคออกกับบุ้งหัวมันเป็นยางเดะเนาะแล้วก็เราก็ส่งมาให้เบิ่งแเดเนาะก่อนที่โคจะตัดสิในไก่ฮะเดะแต่ว่าโคจะมาเบิ่งวหาวหน้าตามันเป็นจังใดเนาะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อีหยังงหูึ่งกับบุ้งหัวเนาะแบบเดี๋ยวมาลุ้นไปน้ำกันนาพี่น้องเนาะาอ้ยักเปาหน่อยนึงเนาะเมื่อกี้ลืมบอกอ่าปลาโครพิเียนี่ อ่ามันแม่นอย่างเนาะโคโพเพียนี่เป็นอ่าผลิตภัณฑ์อารเซอร์พี่น้องเนาะอ่ากินดีไข้ดีบอกต่อได้บุญเพื่อนวาจังซี่เนาะแมนความจริงเนาะพี่น้องถ้าว่ามีงบเนาะคือแบบถ้าว่าเขามีเงินพอนะเนาะเขากินนี่แต่มันจะเฮ็ดให้เฮาสุขภาพแข็งแรงถ้าว่าเป็นโรคไข้ไข้เจ็บหรือว่าเป็นภัยาคในหลายอย่างนะกินตัวนี้มันสามารถดีเนาะปพว่าบางคนอ่ะเป็นนิ่เนาะเขากิน ดีดีคือก็เป็นลูกกับพานะเนาะเก็บกับพาะแต่คือแล้วโคมาหู้จักตัวนี้ก็กินตัวนี้ดีเลยเนาะพี่น้องตอนนั้นก็ได้เงินเดือนแล้วเนาะตอนอปีสองพันสนะั้นองเนาะแล้วก็ตัดสินใจซื้ออีกแล้วก็ได้ไปเที่ยวนะเนาะแบบเป็นโปรขเขาจะให้นะก็เลยได้ไปเที่ยวนำแล้วก็เอามากินแล้วก็ให้พอ่อให้แม่ให้อ่าน้องเนาะน้องชายก็กินนำนะเพราะว่า เขาเจ้าก็คือพอคือแม่นะเขาเจ้ากับแบบบางคนก็เจ็บโดยเฉพาะอ็นพออินพอก็เจ็บกัเพื่อกันกินก็ดีนะคนกินดีไล่ยางแล้วพี่น้องแล้วก็โคเฮนกับตาเนาะคือคนยูเวียงเราเป็นชาวเสียงควางแต่ว่าแต่งานกับคนยูเวียงแล้วก็เจ็บล่ย่างนี่แหละแล้วก็หน้าการดูแบบแก่นะะแล้วเดี๋ยวนี้นะเขาไปเห็นกับตาเลยหน้านี่คือแบบหน้าเด็กลงแบบ ผิวพันในข้าวงามพองไส้ฮนะพี่น้องเนาะเวลากินตัวนี้หนะักกินไปตามเนาะพี่นอ้องอ่ากล่องหนึ่งนีมีสิบเม็ดเนาะเม็ดหนึ่งหันเขา,เจาจะแบ่งเป็นซนะี่เนาะพาซี่ล้ว่ะเม็ดหนึ่งหันะเขาสามารถกินซี่มือแต่ว่าถ้าว่าห้างกายเขาแข็งแห้งเขาสามารถกินในละหนึ่งเม็ดเลยเนาะพี่น้องตัวนี้กิน ง่ายพกพาสะดวกสบายเนาะพี่น้องเอาอ่าไปแซ้นำเนาะเอานำ,นำนำสะอาดนี่เลยแล้วก็เอาตัวนี้เนาะมาใส่เนาะเพราะว่าตัวนี้คุออก,กินมดแล้วเนาะพี่น้องมันบ่มีเนาะกินมดลแล้วแล้วคอก็บไ่ได้ซื้อโตเพราะว่าอช่วงนี้แบบแบบช่วงเศรษฐกิจงบพบอเนาะพี่น้องก็เลยว่าโอ้ยโอเดอด่นะแต่คุยก็บไ่ได้กินไร่เนาะเพราะว่างบมันบพอเนาะพี่น้องวา,ง,าง่ายๆเนาะวาความมดเพราะว่าคอณเป็นคนตรงๆเนาะ อ่ากล่องหนึ่งเนาะพี่น้องกล่องหนึ่งนี่ราคาซัามมาซิกแม็ถ้าว่าเปิดบินซ้ำกล่องเนาะมันจะมีเป็นขันตอนซ้ำซ้ำกล่องนี้อ่าพันสองร้อยห้าสิบบาทราคาถ้าว่าไถ้โยยจะเป็นซัมมาซิกจะเป็นกล่องละพันห้าร้อยบาทถ้าว่าเป็นพี่น้องแล้วก็อยู่ในกล่องนี้มีซิปเม็ดเนาะสามารถไปอ่าสามารถกินเป็นเดือนปไาเพละเนาะพี่น้องแล้วก็มันดีไล่าย,ยางเนาะมันเป็นอาหารเสริมแต่ว่ามันสามารถ อ่ปาปวดพานาตรือว่าเฮ็ดแหวแห้งแหงนาะม,นมันดีไล่ายางปวดไล่ายางนาะพี่น้องถ้าว่าอ่ยายักเปืดใจล้องกินนบึงเนาะกกินใดเน้อพี่น้นองจะนีแล้วจะมาแกะกล่องเนาะกล่องที่ว่าซาโนยฟากมาเนาะพี่น้องว่าเพิ่นฟากอีกอย่างมาเด้เนาะ <c odes> ้อโโค,โคไปวัดพี่น,อนอ้องบ่ไไรลงคลิป่าบ่ได้ตัโตประทันตะโตคลิปน้ะงโคไปวัด ไปเฮ็ดบุญเนาะไปนอนอยู่บ้านมูออน่อยู่วันอยู่วัดพุ่นแล้วก็เลยเอฟซีเพิ่นส่งวิดีโอเนาะเอฟซีเพิ่นส่งวิดีโอส่งคลิปให้อโคอูเรีแอคชั่นคลิปที่ว่านอ้องอ่าอายุเจ็ดเดือนนะนะพาตัดส่งไปพาตัดเนาะโคออยังหมดทันเ่อเนาะพี่นอ้องถ้าเบึงถ้าว่าทันแล้วอโคอจะ อ่ามารีวิวให้เบิ้งแล้วโอกลับไปเบิ้งแล้วนอกคลิปมาว่ามันเป็นจังไรคือแบบคนลุกเลยพี่น้องเห็นแล้วแบบที่ว่าแบบคนไทยเขาเอาใจใส่สวยเนาะพี่น้องอืมเศร้าหน้อยเพิไปซื้อมาเอเฮพี่น้องอันนี้จะแม่นอ่าข้องบริษัทไม่เนาะอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ ของอแบรนด์ MD คอจะลองมากินตัวนี้เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้เป็นกาแฟเนาะพี่น้องกาแฟแต่ว่า,ากาแฟนี่ปวดไส้ตาเนาะเพิ่นมา,ตาม,าตามัวตาเบิง่งโบเห็นแจ้งขนะะแล้วกลิ่นตัวนี้ดีขนาะดเพิ่นว่าก็เลยลองเนาะลองซื้อมาให้หนา่าเศร้าเนาะ แต่ว่าโคไดในราคาสมาซิกเพราะว่าโคอ,อ่าเข้าเป็นสมาซิกแล้วเนาะอ่าตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนเนาะพี่นอ้องอย่ลองกินเบิ่งคอลลาเจนตัวนี้เศร้าหน่อยคนว่าแล้วก็ผิวพรรณนี่แบบดำข่ำมันนะอ่าแบบมองค่ำมเนาะ d o u b สว่างสวายบทพองไส้นะแล้วก็เพื่อนก็เลนแนะนำว่าเออลองกินตัวนี้เบิง่งแต่ว่าโคอ,อยากเอามา ลองกินเดเนาะก้อนจไนอะจไข่นะอจะไข่โตนาะจะเป็นตัวแทนอะนะคะต้องลองเอามาลองกินเบงกอนเนอะ้ะวามันจะเป็นจังไนนาะพี่นอ้องอาคูออกะเริ่มเข้านะฮะกะเข้าเนาะแ้วกะได้เครื่องมาเนาอนี่จะเป็นประมาณนี้นนี้เป็นกาแฟนาะที่ว่ากินแล้วอ่วาปวไสตาแล้วพี่น้องตัวนี้จะเป็นอ่า MD เอ็กคอรดีเนาะตัวนี้ก็จะกินคู่กับตัวนี้เนาะพี่น้องแล้วเพิ่นจยังมีอะพุดดี้โลซันเนาะพี่น้องพุดดีโลชันอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าเศร้าน้อยค่ายในปัจจุบันเนาะพี่น้องเพิ่์ค่ายใดดีได้ดีเพิ่นก็เลยวา่าให้อันค่โอรีลองใส่นวมา เว้ยว่าวันผลิตภัณฑ์ที่น้อง่ายนี่ลองมาใส่เบิง้งผิวเจ้าบางเถือไก่อีพองอีไส้คือผู้อื่นหู้ว่าสันเนาะกลก็จะลองมาใส่เบิ้งคือว่าแลนอะคนเฮ่ามันอนยนายุไล่แล้วก็ผิวรัณมันก็ยักแห้งยักอ่ะมองขํามนะพี่น้องมันคือสมัยเป็นเศร้าเร็วนั่นเนาะก <c oughs> องก้องผู้เห่าก็จะมีแต่ซํานี่เนาะพี่น้องอ่าก็จะมีแต่ประมาณนี้เนาะอน,นี่จะเป็นกาแฟเนาะกาแฟที่ว่าแบบ กาแฟตัวนี้พ่นว่ากินแล้วดีตามัวก็เลยซื้อให้อ่านาซศ้าเพราะว่านาเศ้านี่ไปเฮ็ดเปียกเนาะไปเสีย,ยา้าช่วนนะะแล้วใหม่แทงตาแล้วเบื้องหนึ่งทมันจะมัวนาซศ้าเอาเริ่มจะบึบ่งโบเห็นแลวอ่ะสันมันมัวก็เลยอ่ะเห็นน้อยผิพนพดค่ายนะก็เลยว่าเออทักแล้วน้อยก็เลยแนะนำเราก,ก็อ่าสร้างเปิดบินให้ โคเป็นตัวแทนแ้วก็โคก็เลยเอามาให้านาเศร้าแล้วก็ตัวเองก็มาลองกินโกนนะเนาะกนจะค่ายว่าตัวเองกินแนละ้วมันเห็นพ่นโบนะถ้าว่าเห็นพ่นนี้เขาก็จริงจะแน่ใจว่าค่ายโตให้คนอื่นขึ้นตัวนี้เนาะคือตัวนี้นี่กอ,อกเอาลองมากินโกนเะนาะโคเปิดบินตอนน้ำอิดแมนซ้ำกล่องเนาะกล่องละพันซ่องรวยห้าสิบบาท ก็กเปิดบินลองกินก่อนละคือแบบดีเลยนะกระเพาะอันดีเลยคือแบบก็ก็ดีใจแหงเนาะกระเพาะอแบบันกับบริเจ็บแล้วก็มันก็ดีไล่ายางปวดไส้ตาเดกอะอาชี่ว่าเฮาเจ็บไมเกรนเจ็บอาเจ็บเอลแล้วภาษาลาเฮาเอินว่าเอลแต่ภาษาไทยเดาเอินว่าอย่าง,างกูออกกันลืมละอ่าแล้วก็เจ็บต้นเจ็บโตคือแล้วกูออกมากินตัวนี้ก็รู้สึกว่าดีไล่ายางแล้วก็กูออกกับซื้อให้ให้พ่อเด ให้เม่แดแล้วกะให้น้องทรายแดนะแต่จะกินประจำอีก็คือว่าัแหละเพราะว่าเขางบน้อยเนาะคือเงินเดือนคือพี่น้องเอฟซีหัวแล้วเงินเดือนคู่เนาะมันน้อยก็เลยว่าเขาก็กินถ้าว่ามันดีแลวเขาก็เลยยุดขนาะถ้าว่าเขามีงบก็กินโตนาะเนาะถ้าเงินพอก็ซื้อมากินเนาะแต่ถ้าว่ามีลูกคา้าแต่ปกติเนี่เขาก็พดคือเก่าเนาะยูฟสเขาก็ยังพดคือเก่าเนาะยูเฟสีสยูอ่าอินตาแกมยังนะะ บนทิกต็อกยังโคอ๋อยัง,อยงพดเนาะถ้าว่ามีเวลาและก็ยังพดยังค่ายคือเก่าถ้าว่ามีคนซื้อยกอักเป็นตัวแทนเนาะกับทักมาหาคโคอ๋อเนาะโคกับให้คำปรึกษาเนาะกะับโคก็มีส้างงานลายอยู่แต่ว่าบกเคลื่อนไหวแล้วอตอนนี้บางคนกับยังเคลื่อนไหวอยู่บางคนกับบกเคลื่อนไหวเล็วนะคือหวยหลยเษฐกิจเดีย๋ยวนี้มัน ค่อนข้างอย่าโบปันใดแต่ว่าถ้าว่าผลิตภัณฑ์นี้มันดีโบดีเนาะโคยยอมภาพว่ามันดีเนาะพี่น้องอดีที่สุดเลยเนาะ,ะเพราะว่าโคออกเคยลองกิ่นแล้วตัวนี้เนาะคือราคามันอคือโคว่าหันเล็โอเคนะพี่น้องอถ้าว่ายกหู้รายละเอียดเนาะแต่ถ้มาหาโคออก็ะไ้เนาะเราคือโาวางเฟซบางเบอร์วางอย่างเนาะอยุ่ ต้นคลิปนอนแล้วก็มีทุกคลิปนอนพี่น้องฝากพี่น้อง FC เนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตืนนอนทงมูดไฮโคเดนเนาะคอยจะบริภาลิปต่อไปเนาะพี่น้องอ่าถ้าอยากมาถ้าอยากให้โคโเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอย่างเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกโคเนาะขอจะเฮ็ดเนาะถ้าโคเฮ็ดได้โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะโคโอต้องก้าวข้ามลาบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย